สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn เจอกับอาจารย์การดาได้ในทุกๆเดือนสำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาทั้ง 12 ราศี ซึ่งในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ประจำเดือนสิงหาคม ปี 2567 ของชาวราศีสิงห์ชาวธาตุไฟ ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายน หรือท่านใดที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีสิงห์โดยใช้เกณฑ์การแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทย ก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้นะคะคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรง เพราะว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ได้เจาะจงเป็นดวงของคนใดคนหนึ่ง อยากให้ทุกคนรับฟังเป็นแนวทางนะ สิ่งไหนดี เราก็รับไว้เพื่อเป็นพลังบวก จะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป สิ่งไหนที่มันไม่ดี ก็ไม่ต้องเก็บไปคิดมากนะคะ มันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้เราต้องไม่ประมาทนะ ระมัดระวังตัวไว้บ้าง หรืออาจจะนำข้อคิดดีๆ คำแนะนำที่ดีของอาจารย์ไปปรับใช้ก็ได้ จงรับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ดวงจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่การกระทำของเราเองล้วนๆนะคะ ทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะ เราเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตตัวเอง ความคิดและการกระทำที่ดีจะนำพาความสำเร็จมาสู่ตัวคุณ เดี๋ยวมารับฟังคำพยากรณ์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ10ไม้เท้านะคะ อัศวินถือเหรียญ The World 1ไม้เท้า 4ดาบนะคะ 6เหรียญ Death 8ถ้วย เด็กถือดาบนะคะ และใบสุดท้ายจะเป็น Queen of Cups ช่วงนี้ยิ่งขยันยิ่งดีนะคะ ยิ่งเหนื่อยยิ่งดี อย่าไปกลัวความเหนื่อยนะคะนะไพ่10เหรียญนะเหนื่อย อาจจะต้องเหนื่อยต้องปาดเหงื่อกันหน่อยช่วงนี้ เหนื่อยแล้วเห็นเงินนะคะ เห็นเงินแล้วก็หายเหนื่อยไปทันที รวมถึงจะมีโชคใหญ่เข้ามาในจังหวะชีวิตเวลานี้ด้วยนะคะ เป็นโชคใหญ่ที่มาจากการลงมือลงแรง จากความขยันขันแข็งของตัวคุณเองล้วนๆที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความกระตือรือร้นนะคะอยากจะเรียนรู้สิ่งใหม่ อยากมีประสบการณ์ใหม่ๆ เป็นเดือนแห่งการเรียนรู้ด้วยนะ ถ้าใครจะไปเรียนไปศึกษาทักษะต่างๆนะ ศึกษาในด้านต่างๆเนี่ยดีมากๆ รวมถึงในเรื่องของการไปเรียนภาษาต่างประเทศด้วยนะคะ อะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับการเรียนเนี่ยล้วนแล้วดีทั้งหมดเลยนะ การหาความรู้ใส่ตัวเองดีมากๆนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ออกจากสิ่งเดิมๆสิ่งที่มันไม่ใช่ตัวคุณนะคะเป็นสิ่งที่คุณอาจจะฝืนอยู่ฝืนทำได้ออกไปทำในสิ่งที่มันเป็นตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะได้ใช้ความสามารถได้อย่างเต็มที่บางท่านจะมีโชคลาภจากการเดินทางไกลอีกด้วยนะคะนะเดินทางไปติดต่อเจรจาการค้าการขายไปดีลงานอะไรก็ตามแต่ก็จะได้ข้อตกลงได้งานได้เซ็นสัญญาเป็นไปตามที่คาดหวังไว้ก็ขอให้คุณนะหมั่น ขยันทำงานเข้าไว้นะคะและขอให้นะหมั่นทำดีกับผู้มีพระคุณทำดีกับพ่อนะคะกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้ท่านนะอวยพรให้กับเราคำให้พรที่มาจากปากของพ่อแม่และผู้มีพระคุณนะศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าใดๆเลยนะคะคนที่ดูแลพ่อแม่ผู้มีพระคุณเป็นอย่างดีชีวิตไม่มีทางตกต่ำแน่นอนแม้ต้องเจอกับความทุกข์นะบางทีก็แบบว่าดวงตกแบบสุดๆเลยนะคะอาจจะเป็นเพราะว่ากรรมเก่าที่เคยทำมาแต่ด้วยความกตัญญูนะและความมานะพยายามของคุณนี่แหละนะคะที่จะเป็นพลังบุญนะหนุนนำให้ชะตาชีวิตของคุณดีขึ้นนะคะรอดพ้นจากปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตามแต่ไปได้และผลบุญก็ยังหนุนนำนะคะให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองอีกด้วยมีเรื่องที่ต้องระวังอีกหนึ่งเรื่องนะคะก็คือการใช้อารมณ์นะคะช่วงนี้อารมณ์ก็ค่อนข้างสวิงแปรปรวนบ่อยนะโกรธง่ายแต่ก็หายไวนะคะแต่มันก็นะเราก็ต้อง control เรื่องของอารมณ์ความคิดของเราให้ดีด้วยอะไรที่มันอยู่ภายในใจอะไรที่เรารู้สึกโศกเศร้าเสียใจผิดหวังมีความกดดันอะไรก็ตามแต่ก็อยากจะให้สลัดมันทิ้งไปนะคะนะอาจจะพูดง่ายแต่ทำยากก็เข้าใจแหละนะแต่เราก็ต้องพยายามนะคะนะเราก็ต้องพยายามปล่อยวางให้ได้ถ้าคุณไม่ปล่อยวางไม่ละวางบางสิ่งบางอย่าง ที่เราไม่สามารถควบคุมได้เนี่ยมันจะเป็นการสร้างพลังลบนะคะสร้างพลังลบในตัวเราจริงๆแล้วพลังงานจากไพ่ที่เปิดมาเนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะคะนะมีแต่สิ่งดีๆมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะนะเหนื่อยหน่อยแต่ก็คุ้มค่านะเห็นเงินเห็นความสำเร็จนะคะถ้าเรานะตัดสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตของเราได้มันก็จะเป็นผลดีนะคะกับตัวเราเป็นอย่างมากหรือถ้าใครทำไม่ดีกับเราไว้นะเราก็ไม่ต้องไปเครียดแค้นอะไรเขานะคะนะเอาโหสิกรรมเข้าไปซะไม่ว่าใครจะทำเราแบบเจ็บแสบแค่ไหนอย่าไปเกลียดเขาอย่าไปสาปแช่งเขามันไม่ดีนะคะมันจะเป็นสร้างเวรกรรมให้เราซะเปล่าๆนะเราก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามกฎแห่งกรรมนะคะนะใครปล่อยวางได้ก่อนอโหสิกรรมได้ก่อนนะก็จะดีใจก็จะเบาลงมีความสุขมากขึ้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างแม้อาจจะต้องใช้ระยะเวลานะคะแต่เวลานี่แหละที่จะฮีลใจได้นะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนคุณเจออะไรก็ตามแต่นะคะนะอาจารย์ก็ขอนะ ขอส่ง กำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่มันแย่ๆมันก็จะดีขึ้นนะเมื่อใจเราเป็นสุขทุกอย่างรอบตัวก็จะดีขึ้นเราเกิดปาฏิหาริย์เลยทีเดียวนะคะด้านการงานนะคะช่วงนี้นะงานก็เข้ามาเต็มคาราเบลกันเลยนะคะต้องใช้ความคิดเยอะใช้สมองเยอะใช้แรงนะคะนะเหนื่อยกันหน่อยแหละแต่อย่างที่บอกไปก็เหนื่อยแล้วคุ้มนะเหนื่อยแล้วเห็นเงินมันเป็นเรื่องปกตินะคะทุกคนทำงานก็เหนื่อยด้วยกันทั้งนั้นแต่เป็นความเหนื่อยที่ทำให้คุณได้ดีนะเราเหนื่อยกับสิ่งที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นก็เหนื่อยไปเถอะนะคะนะเพราะมันจะคุ้มค่าแน่นอนปัญหางานต่างๆที่เคยสร้างปัญหาให้กับเรานะคะก็จะค่อยๆคลี่คลาย มีงานที่ท้าทายความสามารถให้คุณได้ทดสอบฝีมืออยู่เรื่อยๆนะคะอาจจะมีการวิ่งเต้นนะมีการติดต่อเจรจาประสานงานมากขึ้นคุณจะได้รับมอบหมายให้ทำงานสำคัญเป็นงานที่แบบว่าต้องมีความรับผิดชอบสูงต้องเพิ่มความละเอียดรอบคอบมากขึ้นนะคะคุณจะมีความคิดสร้างสรรค์ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับพวกศิลปะทำเพลงทำละครหรือศาสตร์ที่ต้องใช้อารมณ์ความรู้สึกนะคะที่ต้องสรรสร้างนะมาจากเบื้องอะไรนะเบื้องลึกความรู้สึกความคิดอะไรก็ตามแต่นะคะก็จะมีผลงานที่นะโดดเด่นได้รับการยอมรับสร้างชื่อเสียงมีคนมาซื้อผลงานเรามากมายก็สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำด้วยใครที่ทำงานประจำนะคะทำงานราชการก็จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการโยกย้ายการปรับเปลี่ยนตำแหน่งจะมีโชคเรื่องงานเรื่องเรียนนะคะก็ขอให้มีความขยันอดทนเพียรพยายามนะโชคช่วยก็ส่วนหนึ่งแต่ถ้าเราไม่ผลักดันตัวเองก็จะประสบความสำเร็จได้ยากนะคะด้านการเงินนะของชาวราศีสิงห์นะคะนะดวงการเงินเด่นดีมากๆนะมีเงินใช้จ่ายคล่องมือทำมาหากินคล่องตัวนะคะช่วงนี้นะแต้มบุญทำงานแล้วทำให้คุณมีโอกาสได้โชคลาภเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวได้อยู่เหมือนกันจะได้เงินเพิ่มจากการเจรจาพูดคุยการเดินทางไปติดต่อธุรกิจอะไรก็ตามแต่ก็ประสบความสำเร็จดีได้งานได้เงินกลับมาด้วยนะคะเป็นช่วงน้ำขึ้นให้รีบตักนะใครทำมากก็ได้มากความทุ่มเทและความไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดเลยจะทำให้คุณได้ดีอย่างแน่นอนนะคะส่วนเรื่องของค่าใช้จ่ายในช่วงนี้ส่วนมากก็จะเป็นค่าใช้จ่ายจำเป็นทั้งนั้นนะค่าใช้จ่ายภายในบ้านค่าดูแลคนในครอบครัวหรือใครสายบุญก็อาจจะใช้เงินไปกับค่าเดินทางไปทำบุญไหว้พระนะคะนะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังที่ต่างๆนะไปทำบุญตามวัดต่างๆตามกำลังศรัทธาทำบุญในแบบที่ไม่ทำให้เราเดือดร้อนนะคะจะทำมากทำน้อยนะมันก็อิ่มเอมใจได้เหมือนกันแล้วก็ระวังเรื่องของการใช้จ่ายตามอารมณ์นะที่จะส่งผลให้มีปัญหาการเงินในภายหลังได้นะคะก็ต้องระวังด้วยถึงแม้เราจะหาเงินได้มากแต่ถ้าเราไม่รู้จักการ การใช้จ่ายเงินใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยใช้จ่ายไปในสิ่งที่จำเป็นนะเงินก็จะหมดได้เหมือนกันนะคะโชคลาภของคุณส่วนมากก็จะมาจากการใช้มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณจะเป็นส่วนใหญ่นะคะก็ขอให้ทำงานนะมีความขยันพัฒนาตัวเองอยู่เสมอไม่ทิ้งโอกาสดีๆนะความสำเร็จเงินทองมากมายก็จะเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนนะคะเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ ช่วงนี้นะคนมีคู่นะคะเริ่มจากความรักคนมีคู่ก่อนนะช่วงนี้นะคนมีคู่อารมณ์เหมือนแบบมีรักกันบ้างนะมีอารมณ์แบบไม่รักกันบ้างคือมันมีความแบบหลากหลายอารมณ์สลับกันไปนะคะ มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้ที่จะรักกันในทุกวันก็ต้องมีทะเลาะกันมีงอนมีหงุดหงิดใส่กันบ้างนะวันไหนรักก็รักกันหวานชื่นนะคะนะแต่ถ้าคุณมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันปรับตัวเข้าหากันแล้วมันไปด้วยกันไม่ได้จริงๆมันก็จะมีเหตุที่ต้องจากกันไปเองนะหรือเปลี่ยนสถานะจากแฟนมาเป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะแต่ก็จากกันด้วยดี ยังมีความเป็นเพื่อนกันอยู่นะคะเป็นเพื่อนกันบางทีมันจะสบายใจมากกว่านะแต่ถ้าคุณสองคนเป็นคู่รักที่รักกันดีไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะนะก็ดีแล้วนะแต่ก็อยากให้มีการเผื่อใจไว้บ้างอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ในชีวิตคนเรานะคะจิตใจคนย่อมเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะก็อยากให้คุณทำวันนี้ให้ดีที่สุดดูแลใส่ใจกันให้มากๆถ้าเราทำเต็มที่ในวันนี้และมันไปด้วยกันไม่ได้จริงๆเราจะได้ไม่รู้สึกเสียใจภายหลังนะคะสำหรับคนโสดนะคนโสดที่นะยังโสดจริงๆนะคะก็ยังคงต้องโสดต่อไปเพราะคุณยังรักอิสระนะรักสันโดษบางคนชอบท่องเที่ยวนะคะเที่ยวคนเดียวเที่ยวกับเพื่อนนะมีความสุขดีในใจยังไม่คิดมีใครในตอนนี้หรือถ้าคุณเปิดใจที่จะรักใครสักคนนะก็ยังหารักที่จริงใจได้ยากยิ่งถ้าเป็นรักที่แบบอยู่ห่างไกลกันคนละจังหวัดคนละประเทศระยะทางก็ดูจะเป็นอุปสรรคนะคะหรือถ้ามีคนคุยอยู่ก็ยังหาความชัดเจนอะไรไม่ได้นอกจากคุยกันไปเรื่อยๆนะบางทีก็มีคนเจ้าชู้นะคนที่มีเจ้าของแล้วนะมาจีบเราถ้าเราเผลอให้ใจไปเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาตามมาได้ถ้าเรารู้ว่าเขาไม่โสดมีเจ้าของแล้วก็ต้องพยายามหักห้ามใจดึงตัวเองออกมาให้เร็วที่สุดนะคะอย่าทำเรื่องผิดศีลธรรมนะเพราะกฎแห่งกรรมมันทำงานเร็วมากอะไรที่มันไม่ใช่นะทำยังไงมันก็ไม่ใช่อย่าไปเสียเวลากับรักที่เป็นไปไม่ได้เรายังมีโอกาสได้เจอคนดีๆอีกเยอะนะคะเรายังโสด ยังมีสิทธิ์ได้เลือกนะคะถ้ารักมันดูไม่เป็นใจเอาซะเลยก็โสดไปอย่างนี้นี่แหละนะคะโสดแล้วมีความสุขดีนะมีความสบายอกสบายใจด้วยนะคะปิดท้ายในเรื่องของสุขภาพนะก็ระวังเรื่องของอาจจะมีอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนหูอื้อนะคะหรือได้ยินอะไรไม่ค่อยชัดระวังโรคน้ำในหูไม่เท่ากันด้วยนะรวมถึงโรคที่มาจากการทำงานหนักนะคะ ก็พยายามนะพักผ่อนให้เพียงพอนะคะยังไงก็นะหมั่นดูแลสุขภาพของตัวเราเองด้วยไม่มีใครจะดูแลสุขภาพตัวเราได้ดีเท่ากับตัวของเราเองนะคะนี่ก็เป็นดวงชะตาของชาวราศีสิงห์และชาวลัคนาสิงห์สำหรับเดือนนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Kanda Payakorn ฝากกดติดตามกดถูกใจและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาประจำเดือนก็อยากให้เข้ามาฟังกันเยอะๆนะคะมารับพลังบวกร่วมกันไม่ว่าวันนี้คุณกำลังเผชิญกับเรื่องแย่ๆเรื่องหนักๆอะไรก็ตามแต่นะมันกำลังผ่านพ้นไปแล้วนะคะมันเข้ามาได้มันก็ออกไปได้เสมอสิ่งร้ายๆมันมักจะมาพร้อมกับสิ่งดีๆนะคะชีวิตคนเราทำผิดพลาดได้แต่ก็ต้องพร้อมที่จะแก้ไขและลุกขึ้นมาสู้ใหม่อีกครั้งก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ ทุกท่านด้วยอาจารย์ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในเดือนหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ